โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์ที่สามารถหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet หรือว่า paypal จะมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ โดยเว็บไซต์เว็บนี้มีชื่อว่า Yim Research นะครับผมเป็นเว็บไซต์แนวการทำแบบสอบถามนะครับผมซึ่ง เป็นเว็บไซต์ที่สายฟรีก็ทำได้นะครับผมเพราะว่าเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำการลงทุนเลยนะครับผมเหมาะสำหรับสายฟรีทุกๆคนเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากสร้างรายได้เข้าสู่บัญชี True Money Wallet หรือว่า paypal เนี่ยก็สามารถลองสมัครมาเล่นกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสมัครแล้วก็วิธีการทำงานต่างๆของเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เพื่อนไปทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับ โดยการสมัครสมาชิกเนี่ย มันจะมีการเข้าสู่ระบบได้ทั้งหมด 3 ช่องทางนะครับ ก็คือ Facebook Google แล้วก็ Line นะครับผม ซึ่งผมจะ ขอเข้าสู่ระบบด้วย Gmail แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเพื่อนๆนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในเว็บไซต์กันนะครับผมโอเคครับผมก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะสังเกตว่าผมมีแบบสอบถามให้ทำอยู่จำนวน 4 แบบสอบถามนะครับ แบบสอบถามเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 4 หมวดนะครับ ก็คือแบบสอบถามทั่วไปนะครับ แบบสอบถามทั่วไปเนี่ยจะเป็นแบบสอบถามที่สามารถ ทำผ่านได้ง่ายนะครับผม แต่ว่าแต้มไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่นะครับผม แบบสำรวจเฉพาะเนี่ย มันจะเป็น แบบสอบถามที่ทำค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ว่าได้ point เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แล้วก็แบบสอบถามเร่งด่วน อันนี้เนี่ยก็ได้ point น้อยนะครับ แต่ว่าทำง่าย แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ High Survey นะครับผมจะเป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับ ตัวของเรานะครับผม อันนี้ไม่ต้องไปทำก็ได้ เดี๋ยวผมจะมาลองทำแบบสอบถามทั่วไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ 4 แบบสอบถามนะครับผม ก็ แต่ละแบบสอบถามเนี่ยมันก็จะมีกำหนดไว้เลยนะครับผมว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะ ได้กี่คะแนนนะครับผม อันแรกก็ได้ 5 คะแนน อันที่ 2 ได้ 1 คะแนน อันที่ 3 ได้ 10 คะแนน แล้วก็ อันที่ 4 ได้ 10 คะแนนนะครับผม โดยตรงมุมขวาเนี่ยมันจะเป็นรูปมือถือกับรูปคอมนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือ แบบสอบถามนี้สามารถ ทำงานบนแพลตฟอร์มไหนได้บ้างนะครับผม ก็ทุกแบบสอบถามเนี่ยสามารถทำงานบนแพลตฟอร์ม มือถือแล้วก็คอมได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำอันแรกกัน อันที่มันเป็นฟอร์มให้กรอกเนี่ย อันนี้เราค่อยอ่านครับ ก็อันนี้ก็ Colgate เช่นเคย เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้มา 10 คะแนน ก็หมดไปแล้วสำหรับการทำแบบสอบถามครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับ ผมว่า เว็บไซต์เว็บนี้สามารถแลกของรางวัลอะไรได้บ้างนะครับ หน้าแลกของรางวัลนะครับ ผมก็จะมีให้เลือกของรางวัลอยู่ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยจะเป็น paypal นะครับ ส่วนอันที่ 2 จะเป็นบัตรเติมเงินนะครับผม บัตรเติมเงินนี่ก็จะมี AIS กับบัตร True Money นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู paypal ก่อนนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเลือกเนี่ย เราจะต้องทำการกรอกรหัสผ่านของเว็บไซต์เว็บนี้ก่อนนะครับผม เพื่อยืนยันตัวตน แล้วก็วันเดือนปีเกิดที่เราได้กรอกไว้นะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอัปโหลด รูปหน้าบัตรประชาชนของเรานะครับผม เราก็ต้องทำตามนี้เนาะ ไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะ ถอนเงินได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูนะครับผมว่า paypal ใช้กี่แต้มนะครับ นะครับผมก็การแลกผ่าน paypal เนี่ยมันก็จะมีวิธีการแลกก็คือให้กรอก อีเมล paypal ของเรานะครับผมโดยการแลกเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 4,500 คะแนนนะครับจะได้รับเงินประมาณ 850 บาทเข้าสู่บัญชี paypal นะครับผม อันนี้ก็สำหรับเพื่อนที่มีบัญชี paypal นะครับแต่สำหรับใครที่ไม่มีเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือการแลกเป็นบัตร True Money นะครับผม นะครับส่วนการแลกเป็นบัตร True Money เนี่ยก็จะใช้แต้มน้อยลงมาหน่อยนะครับผม จะใช้แค่ 2,000 แต้มนะครับผมสามารถแลก ได้เท่ากับ 400 บาทนะครับแล้วก็จะมีอันนึงเป็นบัตร เติมเงิน AIS นะครับผมก็ใช้ 2,000 แต้มสามารถแลกได้ 400 บาทเช่นกันนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้ผมก็จะมารีวิวประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใคร ชอบ ในการสร้างรายได้แบบไม่ต้องลงทุนนะครับผมก็สามารถติดตามช่องของผมไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมมีเว็บไซต์เว็บไหนที่น่าสนใจก็จะนำมารีวิวอีกนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ